สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับ NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลางนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะฮะสบายๆนะครับ ใครเป็นเหมือนผมกันบ้างครับ พอเป็นวันหยุดแล้วก็ตื่นนอนมาก็เริ่มหิวข้าวนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือพอเราไปดูในตู้เย็นก็ไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะเมื่อวานก็กลับมาดึกก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรมา จะออกไปข้างนอก ก็ขี้เกียจอีกนะครับ ก็ขี้เกียจขับรถขี้เกียจเอารถออกจากบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลื้อๆของในตู้เย็นเอามานะครับ ก็ได้มาเป็นมาม่าหลังตู้เย็นกับไข่ในตู้เย็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ผมจะพาทุกท่านมา ทำมาม่า เจียวไข่หรือไข่เจียวมาม่าแล้วแต่ใครจะเรียกนะฮะอุปกรณ์ก็มี2อย่างนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เป็นเมนูพื้นๆนะครับ แต่ว่า อร่อยมาก เดี๋ยวเราไปทำกันนะครับ นะ ครับ พระเอกเราก็ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือมาม่านะครับ นะฮะ เราก็ ไอ้นี่มาม่าแล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ว่าเป็นรสอะไรส่วนผมเองได้มาหลังตู้เย็นก็ เป็น ต้มยำกุ้งนะครับ ต้มยำกุ้งนะครับ อันนี้ผมจะบี้ให้แหลกนิดหนึ่งนะครับ บี้แหลกๆนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เวลาทานแล้วผมว่ามันก็จะง่ายหน่อยนะครับ ไม่เคยทำลองทานก็ลองทานดูนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือไข่นะครับ อันนี้ผมใช้ มาม่า1ห่อนะครับ กับไข่3ฟองนะครับ พอจะทำเมนูนี้นะครับ นึกถึงสมัยเรียนนะครับ สมัยที่ผมเรียนรามนะครับ ก็เมนูแบบนี้ก็เรียกว่า ไม่ใช่เมนู ทางเลือกนะครับ เป็นเมนูหลักของชาวหอนะครับ เป็นเมนูหลักของชาวหอ ไม่ว่าจะเป็นเจียวไข่มาม่า ไม่ว่าจะเป็น ไข่ปลากระป๋องนะครับ ส่วนผมเนี่ยผมชอบทานเผ็ดนะครับ ผมก็เลยจะต้อง ใส่พริกขี้หนูเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ ส่วนใครที่ไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะครับ ผมชอบทานเผ็ดนะครับ ก็เลยใส่พริกขี้หนูเข้าไปนิดหนึ่ง นะครับ เพื่อรสชาติ เวลาเราไปทาน ก็จะได้มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นนะครับ ส่วนสำหรับเด็กชาวหอปัจจุบันก็ลองดูนะครับเด็กรุ่นใหม่บางทีก็ กินแต่เขาเรียกอะไรไงอะ อาหาร แกร็บฟู้ดอยากจะกินอะไรก็อยากเข้าไปในแอปต่างๆนะครับกดคลิกเดียวนะครับก็เขามาส่งให้ถึง หน้าห้องถึงหน้าหอนะครับ แต่ผมก็ยังเป็น อีกคนยังชอบทำทานเองนะครับ ส่วนใครที่จะสั่ง อาหาร ตาม ร้านก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่า ทางใครทางมันนะครับ ทางใครทางมัน ผมใส่ซอสปรุงรสนิดหนึ่งนะครับใส่ซอสปรุงรสนิดหนึ่ง อย่าใส่เยอะนะครับใส่เยอะมันเค็มเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ผงมาม่าเข้าไปอีกนะครับ เราต้องใส่ผงมาม่าเข้าไปอีกนะฮะ ทำกินง่ายๆนะครับ มาม่า แล้วก็ ใส่เครื่องปรุงไปนิดหนึ่ง นะครับ พอเราแทบไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับก็ใช้เครื่องปรุงมาม่าละพอละ เราก็ตีให้เข้ากันนะครับ ก่อนเจียวก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ก่อนเจียวก็เป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ น้ำมันก็ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับให้พอร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงนะครับมันจะทำให้ มาม่านี่มันไหม้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไฟต้องไม่ต้องแรงนะไฟไม่แรงนะครับ ถ้าไฟแรงเนี่ย มาม่ามันจะไหม้หมดนะครับ ไฟไม่ต้องแรงนะครับถ้าไฟแรงเดี๋ยวมันไหม้นะครับ แล้วก็มาม่าไม่ทันสุกนะฮะ แซะครับ เป็นไงครับ เสร็จแล้วดูหน้าตาน่าทานเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะฮะ ว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ นะฮะ เดี๋ยวลองมาชิมกันดูนะครับ เอาคำใหญ่ๆก่อนนะครับ ร้อน ร้อนนะครับ ไม่เร็วเลยทีเดียวนะครับ เมื่อกี้เรากินไม่ใส่ซอสนะครับ ทีนี้ ผมจะ ลองนี่เรามาใส่ซอส นะครับ นี่ซอสมะเขือเทศจริงๆผมชอบทาน ซอสพริกนะครับแต่วันนี้ซอสพริกไม่มีนะฮะซอสพริกไม่มีก็ซอสมะเขือเทศไปก่อนนะครับก็ใส่ซอสมะเขือเทศ ทานกับข้าวก็อร่อยนะครับทานเล่นๆอย่าบอกว่าทานเล่นๆมันกับแกล้มนะ work สุดนะครับ อร่อยมากนะครับ ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับช่อง NaiKaiDang ผู้ชายแหลงกลางนะครับ วันนี้มาม่าทอดไข่นะครับหรือแล้วแต่ใครจะเรียกว่าไข่ทอดมาม่านะครับ สูตร อาหารง่ายๆนะครับสำหรับวันหยุดนะครับคนที่ตื่นเช้ามาก็ไม่มีอะไรทานนะครับหรือสำหรับหนุ่มสาวชาวหอนะครับ เป็นอาหารเขาเรียกว่าเป็นอาหารทางรอดนะครับไม่ใช่เป็นอาหารทางเลือกเหมือนสมัยก่อนนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย